โอลีฟตอบชัดเหตุผลต้องมาขายโตเกียวเนยกรอบกลางสี่แยกไฟแดงหลังโดนว่าตกอับหรือไม่ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงในโซเชียลอีกครั้งเมื่อเน็ตไอดอลสาวที่รู้จักกันในนามโอลีฟโตเกียวเนยกรอบหรือโอลีฟโตเกียวโนบาได้โพสต์คลิปหิ้วถุงขนมโตเกียวตระเวนขายตามสี่แยกไฟแดงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในคลิปก็มีการถามว่าไม่มีตังค์แล้วหรอโอลีฟก็ตอบกลับไปว่าเราก็ยังต้องทำมาหากินเราต้องสู้เพราะปกติก็ขายแบบนี้อยู่แล้วมาดูกันว่าจะขายดีหรือไม่คนจะจำได้ไหมปรากฏว่าบางไฟแดงก็ขายได้บางไฟแดงก็ขายไม่ได้ซึ่งโอลีฟก็ได้มีการเดินขายโตเกียวพร้อมกับตะโกนขายหลังจากที่ขายไปได้สักพักใหญ่โอลีฟก็ยังบอกอย่างเศร้าๆด้วยว่ารู้สึกหดหู่และอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการขายของที่สี่แยกไฟแดงแม่ค้าต้องทำเวลาบางคนก็ไม่ได้อยากซื้อแต่ซื้อเพราะว่าเขาหิวบางคนก็อยากลองกินขายยากมากแล้วก็ร้อนด้วยก็อยากให้ช่วยกันอุดหนุนพร้อมทั้งนั่งหน้าเศร้าบอกเลยว่าโตเกียวเนยกรอบที่นำมานั้นแตกไปหลายกล่องจากการที่ต้องนำทั้งหมดใส่ถุงและวิ่งออกไปขายทำให้กล่องที่โตเกียวแตกนั้นขายไม่ได้อีกต้องทิ้งหรือไม่ก็เอาไปบริจาคซึ่งก็ทำให้ขาดทุนจนเจ้าตัวนั่งหน้าเศร้ากันเลยทีเดียวและหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปก็มีหลายคนเข้ามาให้กำลังใจเธอและบางส่วนก็มองว่าการขายตามแยกไฟแดงแบบนี้หวั่นจะเกิดอันตรายงานนี้เธอก็ไม่ปล่อยให้รอช้าได้ออกมาโต้ดราม่าตกอับหิวขนมขายกลางสี่แยกไฟแดงเธอได้เผยว่าเราไม่ต้องรอให้ลูกค้ามาหาเราไปหาลูกค้าเองถ้าเห็นว่าตกอับก็ช่วยจ้างงานได้ส่วนจุดประสงค์ที่ไปขายตามสี่แยกไฟแดงตนได้กลับมาที่เชียงใหม่อยากให้คนที่ขาจรมาเที่ยวเชียงใหม่และยังเคยมีคนบอกว่าจะมาช่วยซื้อแต่ไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนพอได้ไปขายแบบนี้ก็ดีใจเราก็ดีใจที่ไปขายแบบนี้ปกติไปขายทุกวันเวลาช่วงบ่ายหลายคนอาจจะมองว่าทำไมต้องขายแบบนี้แต่ตนมองว่าตนมาหารายได้เสริมมีช่องการขายอื่นๆเพราะว่าตนก็เป็นแม่ค้าแค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศในการขายเฉยๆเลยไปขายที่สี่แยกไฟแดงแถมบางครั้งก็ยังขายดีอีกด้วยถ้าเห็นว่าตนตกอับก็ช่วยจ้างงานได้เวลาไปขายตามสี่แยกไฟแดงก็มีคนจำได้มีคนทักเยอะปลื้มใจครบรอบ1 ปีหลังเป็นข่าวดังชีวิตเปลี่ยนไปมากตนก็ยังมีงานร้องเพลงงานรีวิวและสินค้ามากมายล่าสุดก็มีก่อนบ่ายคลายเครียดและละครเป็นต่อซึ่งเป็นต่อก็อยู่ในขั้นตอนการแคสอยู่ตอนนี้ว่าเราจะได้ไหมอย่างไรเราจะได้บทไหนอย่างไรส่วนงานรีวิวงานอีเวนต์ก็มีมาเรื่อยๆตนก็รับงานอยู่เสมอสามารถเข้ามาสอบถามเรื่องคิวงานได้ว่างอยู่เสมอยืนยันว่าไม่ได้ตกอับหรือขาลงแต่อย่างใดตอนนี้ก็ได้ขนมรสชาติใหม่ควบคู่ไปกับโตเกียวเนยกรอบก็ถือว่าเป็นการสยบข่าวเมาส์ว่าการที่ทำแบบนี้ไม่ได้ตกอับเพราะว่าก็ทำเป็นประจำอยากให้มองว่าเป็นรายได้เสริมมากกว่าเราไม่จำเป็นต้องรอลูกค้ามาหาเราก็ไปหาลูกค้าเองดีกว่าส่วนใครที่มองว่าตกอับก็สามารถจ้างงานตนเองได้